สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปอปายสุปุสุคนจ้า มื้อนี้กลับมาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่อง
มาพาแซ่
จ้า มื้อนี้พามากินหยังจ้าน้องชาบา
พามากินกุ้ง พามากินเลมอน กุ้งจ้ะ
จ้า พามากินยำมะนาวกุ้งสดจ้ะ แล้วก็กุ้งสุกของน้องชาบาจ้า สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังจากหายไปนานนานหายไปใส่มาติแม่ชาบาบ่ว่างเลยตั้งแต่
กุ้งจ้า
ตั้งแต่อาทิตย์คริสต์มาสลงเป็นเป็นเป็นต้นมาก็คือบ่ได้แทบจะบ่ได้อยู่บ้านเลยก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปจักเทื่อจนจนฮอดมื้อนี้ล่ะจ้ะค่อยจังได้เฮ็ดคลิป
ดิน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 
เพราะว่า
ดินดินดิน
หัวตา ได้ไปซื้อแนวมาเฮ็ดคลิปจ้าสวัสดีปีใหม่
ดินดินไอ้วัน dolphin and dolphin
ย้อนหลังทุกๆทุกคนจ้ะขอให้ทุกคนมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง มีเงินทองไหลเข้ามาเทเข้ามานะจ๊ะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนที่ถามให้กันว่าว่าแม่ชบาไปซ้ายหายไปไสน้อแม่ชบาบ่ได้ตอบ เอาพังไว้จ้ะลูกเอาพังไว้บ่ได้ตอบคอมเมนต์นะจ๊ะเพราะแม่ชบาบ่ว่าง ตอนนี้แม่ชบา อ่าเฮ็ดหลายอย่างเฮ็ดหลายอย่างคือหยัง <laughs> เลี้ยงลูกแล้วก็อ่านหนังสือนำจ้ะเริ่มอ่านหนังสือปีนี้ล่ะเริ่มอ่านหนังสือแล้ว ต้องจัดเวลาเพราะว่า ถ้ายามมื้อเว้นน่ะเลี้ยงลูกมันอ่านบ่ได้บ่เพราะฉะนั้นแม่แม่ชบาต้องหาเวลาจัดสรรเวลาก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาตอบคอมเมนต์ต้องขอโทษขออภัยหลายๆจ้าแต่ว่าก็กลับมาแล้วค่ะ อืมกลับมาแล้วจ้าพามากินตำกุ้งสดจ้ะคลิปแรกของปีตำกุ้งสดจ้า มาอันเว้าเว้าดูก็แล้วจ้าแม่ชบานะมากินนำกันจ้า อืม
หืม
ครับ บ่ทันอาบน้ำเนี่ย นี่กับบ่ทันอาบน้ำเอ้า ไหมอาบน้ำ เป็นยังติฝนตกจ้ะเลยบ่พากันอาบน้ำ ฝนตกแล้วหนาว <laughs> เราคันว่าตรงไปแล้วมันก็ขี้คร้านนั่นล่ะ อืม อืมกุ้งตัวบักใหญ่ อืม อืมครับ พริกตำใหม่ๆ ตำพริก กินเต็มบ้านอยู่พากันจามแล้วจามอีก เคยเฮ็ดคลิปเคยเฮ็ดคลิปเฮ็ด เฮ็ดสูตรนี้แล้วจ้ะ สูตรอัน ยำมะนาวกุ้งสดจังได๋ให้แซ่บแซ่บ เฮ็ดสูตรเก่าล่ะ อืม นั่งดีๆนะคะ บ่ได้กินแต่โดนหัวแต่ไปซื้อมาวันอาทิตย์บักนาวน่ะ บักนาวข้างนอกก็มีอยู่แต่บักนาวสีแซ่บต้องบักนาว Costco เท่านั้น ก็เรียกว่าได้ นี่บักนาวกินน้ำมูแต่โดนๆหัวแต่ได้ไปวันอาทิตย์วันยา เอาละ โอ้ย ฝนตกก็เลยพาลูกไปเล่นจ้า ลูกก็จะเป็นโรคเกลียด เดี๋ยวฝนเศร้าสิพาออกไปเล่นขี้ตมหน้าบ้าน ครับ น้ำอาบแต่งหน้าสวยติเมียนอีหลี อาจจะเห็นผู้ให้หลายก็ให้แต่งหน้าแน่เนาะ เราไปอาบน้ำ บ่ายโมง บ่ายสามพากันอาบน้ำ อาบน้ำแล้วก็ เตรียมตัวเขานอนต่อ มาได้จ้ะ สมซาใจ กุ้งตัวบักไงอืม เบิ่งแม่สบาตัดให้พ่อใหญ่เติมตัดผมให้ ผมแม่สบาแวงนี่จังเขียวตะกะแตนนี่ล่ะเครียดกับอะไรซูนกับอะไรเพราะว่าแม่สบาก็เฮ็ดหัวแล้วแวงด้วยกันซื้อบัตรเรียนมาใหม่แม่สบาบ่เคยใส่จักเทื่อ <laughs> ไปตัดผมไปแล้วหัวแล้วแวงเป็นบักเป็นบักเป็นบัก <laughs> ก็เลย เครียดให้เรากับอะไรพอไปเฮ็ดหัวแล้วแวงด้วยกันก็เลยเป็นสภาพเลยจ้ะ มองไกลๆคือจังเอ้ยมันก็เป็นทรงนี้แหละแม่สบา <coughs> ให้มาเบิ่งไกลๆเลย <laughs> เป็นบัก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 อยู่ก็มันสิเป็นบักนะเราจับมาสิล่ะเราจับมาเราไม่เคยตัดผมจ้าเถื่อเราไม่เคยตัดผมให้เลยเราจับมาบัดนี้เรากับกรรไกรหนีบกึ๊บกรรไกรมันบ่เข้าเนาะแล้วก็หนีบ เนี่ย เป็นสภาพนั่นแหละเป็นบักก็จังเขียวตะกแตนก็เลยเป็นจังเห็นนี่ละจ้ะคันเบิ่งใกล้ๆนี่พี่น้องสิแบบ <laughs> แม่จะบาไปตัดร้านถอดสิได้วางสิตอนมันเป็นหายอีหลีได้เป็นพักเป็นพักเป็นพักอยู่
Baby shark. Shark
กับ เนื้อบักนาว อ่าหน้าบักน้ำเขาเป็นเนื้อกุ้งไม่แซ่บ หายไปบ่ได้บอกเลยว่าสิเฮ็ดคลิปว่าสิไลฟ์สดว่าสิหยังกะบ่มีเวลาแม่จ้ะ บ่มีอีหลีเด้อบ่ได้เว้าเล่นเด้ คือทุกคนมีเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันตา แม่สบาแบ่งเวลามาเฮ็ดคลิปบ่ได้ไปเฮ็ดแนวอื่นเบิด แซ่บหลาย อืม กินแบบว่าอีเรื่องตัวแม่ โอ้สมข้าวสมแน่ กุ้งตัวนี้ก่อน กุ้งกับตัวใหญ่ใหญ่ ยำมะนาวกุ้งสด พริกเอามา รสดำหนึ่งปุ่นอ่ะ เทลงในนี่ <laughs> จ้า คือสอบ เอ็น สอง เดือนเจ็ดเดือนกรกฎาคมต้นเดือนกรกฎาคม คือสอบ เอ็น สอง ก็สอบก็ได้อยู่ ก็จำเป็นต้องสอบ แค่ สนทนากับเขาเข้าใจฟังรู้เรื่องกับพ่อแล้วอันนี้แม่นความจริงอีหลีจ้ะ มันคักแน่ๆแต่ว่า ด้วยความที่ไม่ได้ทำงานบ่ได้เฮ็ดอีหยังเลย ก็เลย อยากสอบเพื่อที่จะ พัฒนาตัวเองอืม คนเฮามันต้องมีการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดนะจ๊ะ ไม่ควรอยู่กับที่นะคะทุกคนอันนี้แม่อีหลีนะจ๊ะต้องพัฒนาตัวเองนะคะบ่ควรอยู่กับที่ เลยสอบ อ่านหนังสือได้วันสองหน้าละ <laughs> บ่ได้บอกติดตลกบ่ได้บอกเลยนะจ๊ะพูดความจริงอ่านหนังสือได้ประมาณสองหน้าละ
No friend.
บ่ค่อยมีเวลาเสาร์อาทิตย์มื้อนี้มันค้านบ่เสาร์อาทิตย์บางอย่างนี่ นอนสบายนอนดึกออกไปข้างนอกแล้วนอนในรถ หาทุ่มครึ่งเที่ยงคืนครึ่งพุ่นล่ะวันเสาร์หาทุ่มครึ่งวันอาทิตย์เที่ยงคืนครึ่งก็เลยบ่ได้อ่านหนังสือเมื่อวานนี่แหละวันจันทร์ก็เลยได้อ่านนอนเร็วพอเข้ากะกลางคืน
แม
อืม
วมันต้องพลิงดอน
อืม
มันต้องพลิงดอน
มีคลิปแป๊บนึงก่อนได้ป่ะจ้า
ว่า
คนสวยของแม่ แป๊บเดียวจ้า อืม ลูกชวนไปต่อฟอริงดาวกันต่อบล็อกต่อบล็อก ติดเพลงนั่นเด้อัน London Bridge is Falling Down น่ะส่วนแม่ไปเบิ่งสะพานอยู่เบิดมื้อ อืม อ้ายเนื้อตอนใหญ่ๆ สมน้องชบาแม่อันเฮ็ดคลิปอยู่จ้า โอเคบ่ค่ะ
อยากฉีดยา
หืม
อยากฉีดยา
โอเค แม่ ส่วนป้าป่าให้พาไปฉีดยาโอเคปะแม่หาคลิปเสร็จให้บอกป้าป้าพาน้องชบาไปหาไปฉีดยานะจ้า
爸爸，ดูสาวะ 爸爸ดูสาว
อ๋อไงเพราะว่า บ่ได้ออกไปข้างนอก <coughs> ก็เลยแบบเป็นเบื่อหน่ายนะ ก็เลยงอแงฮ่าฮ่า
爸爸，
อืม
爸爸，
ทำไรเนี่ย
爸爸，嗯，
บ่ได้ตอบคอมเมนต์จะเครียดให้แม่ชบาแล้วจ้า แล้วแม่ชบาสิ กลับมาเฮ็ดคลิปอยู่
爸爸，
ค่ะ
来て、
อืม
来て、
เรื่องหน่อยนึง อันนี้ของน้องชบา ไว้ให้กินอีก บ่ไหวเค็ดแขว เค็ดแขวหลาย
爸爸，
<laughs> คิดฮอดสุคนอยู่เด้อจ้ะบ่แม่นว่าบ่คิดฮอดเด้อจ้ะคิดฮอดอยู่อยากเฮ็ดคลิปแต่ว่า มันบ่สะดวกมันบ่ล่ะก็เลยบ่ได้เฮ็ด
欧啊，
เดี๋ยวจะพยายามกลับมาทำคลิปทุกวัน อ่ากลับมาทำคลิปเหมือนเดิมบ่แม่นทุกวันนะจ๊ะพอกับสลับมือกับพี่เตยเนาะเราจะพยายามกลับมาเฮ็ดคลิปคือเก่าจ้า สำหรับคนที่ยังคิดถึงแม่ชบาแม่ชบาก็ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าจังใดก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ชบาคือเก่าแล้วเด้อจ้า อย่าฝ่าวหายไปจากชีวิตแม่ชบานะจ๊ะอยู่น้ำกันก่อนจ้าอยู่น้ำกันในวัดแสนซับสะก่อนเนาะจ้า คลิปนี้กะ สิขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวสิไปหาเฮ็ดกับเขาวไว้ให้พยเติมกินไปทำงานแล้วก็ห่อไปพร้อมกันแล้วเขากะกลางคืนแล้วก็สิไปอาบน้ำพาลูกเขานอนแล้วก็สิไปหาเฮ็ด แนวอื่น <laughs> ว่าเห็นผมเจ้าของแล้วก็เป็นยังไงบุคือกระเทยนี่แหละพี่น้อง <laughs> คือกระเทยนี่เรา ปะทอกันนี่นะอาจจะวองแวงวองแวงอยู่ปุ่น คือแขวตักกะแตนนี่แหละ ไปก่อนนะจ้าฝากกดติดตามเป็นกำลังใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์น้ำแน่จ้าคลิปนี้ไปแล้วจ้าพอกันไปคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>